สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านโป่งทุกท่านค่ะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ยังไม่ได้ยินเสียงพ่อแม่พี่น้องทางซ้ายมือเลยค่ะ เห็นหน้ากันไหมคะ ขวามือละคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ปูมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่มีโอกาสมาพบกับพ่อแม่พี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงๆ ที่นี่เต็มไปด้วยสายตาและรอยยิ้มและความเมตตาอย่างอบอุ่นในหัวใจคนนี้เลยค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ ตลอดเวลาที่พรรคเพื่อไทยเข้ามาทำงานในพื้นที่นะคะดิฉันต้องเรียนว่าเราเองเราพบว่าปัญหาของพ่อแม่พี่น้องวันนี้มีปัญหามากมายในเรื่องของข้าวของแพงใช่ไหมคะ ไม่ทราบว่าราคาอาหารเป็นไงคะราคาไข่เป็นไงคะ แพงมากแล้วก็รายได้ยังน้อยด้วยใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราพบว่าโดยเฉพาะ2 ปีที่ผ่านมานั้นปัญหาต่างๆไม่ได้ถูกแก้ไขไปเลยใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะสิ่งนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่พรรคเพื่อไทยจะต้องเข้ามาแก้ปัญหาเป็นอย่างแรกดีไหมคะ แล้วนโยบายของพรรคเพื่อไทยพ่อแม่พี่น้องได้ฟังบ้างหรือยังคะ ถูกใจไหมคะ เดี๋ยวต้องมาถามกันก่อนว่าถูกใจนโยบายอะไร นะคะนโยบายเดิมที่เราเคยทำประสบความสำเร็จมาก่อนตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนั้นเอากลับคืนมาดีไหมคะ30 บาทที่รักษาได้ทุกโรคจริงๆเอาไหมคะ SML เอาไหมคะ แล้วกองทุนหมู่บ้านล่ะคะ แล้วเขาบอกหรือยังว่าจะเพิ่มอีก1 ล้านเป็น2 ล้านบาทค่ะ แล้วบอกหรือยังคะว่าเบี้ยอสม.อยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องห่วง ในอนาคตจะดูให้ว่าจะเพิ่มได้อย่างไรดีไหมคะ แล้วเบี้ยผู้สูงอายุเอาไหมคะ เบี้ยผู้สูงอายุ60 ปีเป็นเท่าไหร่คะ600 บาทใช่ไหม70 ปีละคะ80 ปีละคะ90 ปีละคะ โอ้โหแสดงว่าบ้านโป่งฟังนโยบายพรรคเพื่อไทยเข้าใจหมดเลย อย่างนี้เราก็ต้องรู้อยู่ในใจแล้วสิคะว่าเลือกเบอร์อะไรคะพ่อแม่พี่น้องคะ งั้นเราไม่ต้องถามแล้วเพราะเบอร์หนึ่งอยู่ในใจของทุกท่านแล้วใช่ไหมคะ โอ้ชื่นใจจังเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วบอกหรือยังคะว่าพรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการเชื่อม 25 ลุ่มน้ำเพื่อเชื่อมไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาและเชื่อมมาลงทางที่ราชบุรีเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนั้นมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีดีไหมคะ แล้ววันนี้ปูมาเป็นผู้หญิงต้องมีนโยบายสำหรับผู้หญิงด้วยได้ไหมคะ แต่ต้องขอฟังเสียงผู้หญิงอยู่ไหนคะ เห็นไหมให้รู้ว่าพลังสตรีนั้นเสียงดังแค่ไหนใช่ไหมคะ ใครบอกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอใช่ไหมคะ แต่ว่าที่สำคัญผู้หญิงก็หาเงินเก่งนะคะทำให้หนุนคุณพ่อบ้านได้ด้วยใช่ไหมคะ อย่างนี้ต้องมีกองทุนบทบาทสตรีค่ะเฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านบาทดีไหมคะ ถูกใจไหมคะ กองทุนนี้จะเป็นกองทุนที่ช่วยพัฒนาบทบาทผู้หญิงเก่งค่ะเพื่อที่การฝึกพัฒนาคุณภาพฝีมือและสุดท้ายก็คือทำให้ราคาสินค้าต่างๆนั้นขายดีและมีราคาสูงขึ้นดีไหมคะ ถูกใจไหมคะ และนโยบายทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยพ่อแม่พี่น้องถูกใจไหมคะ ถูกใจจริงหรือเปล่า งั้นขอฟังเสียงว่าเลือกเบอร์อะไรคะ ข้างหลังล่ะคะเบอร์อะไรคะ โอ้ยอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วเรียนว่าพ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้หลายคนบอกว่าพรรคเพื่อไทยนั้น จะต้องทำงานต่างๆนั้นเพื่อที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะเรื่องของการหารายได้ใช่ไหมเราหาเงินได้ใช่ไหมคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนั้นอยู่ดีกินดีมีสุขดังเดิมดีไหมคะ และนำสิ่งที่ดีๆกลับคืนมาสู่พ่อแม่พี่น้องใช่ไหมคะ ผ่านมา2 ปีแล้วไม่ไปไหนเลยเนาะเราต้องมาแก้กันใช่ไหมคะ ถึงเวลาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องคะที่จะขอพรรคเพื่อไทยนั้นมีโอกาสในการที่เข้ามาแก้ปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ แต่เรียนว่าพรรคเพื่อไทยนั้นอยากได้ตัวแทนของชาวอำเภอบ้านโป่งเพื่อเป็นตัวแทนและเป็นปากเป็นเสียงของอำเภอบ้านโป่งได้ไหมคะ ขอฝากคุณวสันต์เที่ยงตรงได้ไหมคะ เบอร์อะไรคะ เบอร์ 1ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ราชบุรีนะคะไม่ได้มีเพียงแค่สสท่านเดียวมีทั้งหมด5ท่านบวกบัญชีรายชื่ออีก2ท่านเป็น7ท่านค่ะขอได้ไหมคะ เพราะเขาบอกว่าถ้าจำนวนสสนะคะถ้าเลือกแต่พรรคอย่างเดียวเขาไม่ให้บริหารรัฐบาลค่ะต้องได้สสเยอะๆได้ไหมคะ งั้นขอยกจังหวัดได้ไหมคะ โอ้อย่างนี้ชื่นใจจังเลยค่ะถ้างั้นวันที่3กรกฎาคมไปคูหากาเบอร์เลยคะ ขอทั้งคนขอทั้งพรรคได้ไหมคะ ขอฝากคุณประสานเที่ยงตรงด้วยได้ไหมคะ เบอร์อะไรคะ เบอร์อะไรคะ ขอบคุณค่ะแล้วความสุขของท่านจะกลับมาดังเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงดังๆตบมือให้กับนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยครับหลังวันที่3กรกฎาคม พี่น้องจะได้พบกับ นายกสุภาพสตรีคนแรกของประเทศไทยชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้อง และเธอยืนยันว่า จะต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อเพื่อพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นขอเพียงกำลังใจ จากพี่น้องชาวบ้านโป่งราชบุรีให้เธอทั้งเบอร์พรรคและเบอร์คนครับพี่น้องครับ เลือกพรรคเบอร์อะไรพี่น้อง เลือกคนเบอร์อะไรครับ ตบมือดังๆให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย พี่น้องครับ การเดินทางของสุภาพสตรีท่านนี้ จะเดินทางไปหาพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจะไปประกาศให้รู้ว่าจะมีสตรีมาอาสารับใช้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ และพี่น้องครับ วันเวลาเหลืออีกไม่กี่วัน เพียง10 กว่าวันเท่านั้น เชื่อว่าพี่น้องคนไทยทั้งประเทศและพี่น้องชาวบ้านโป่งราชบุรีจะให้ตามที่คุณยิ่งลักษณ์ขอไว้คือทั้งคนและทั้งพรรคนะครับพี่น้องครับ ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆจะเกิดขึ้นไม่ว่าใครก็ตาม ที่จะเข้ามา รังแกเข้ามากล่าวหานั่นไม่เป็นปัญหาอุปสรรคไม่บั่นทอนจิตใจในการเป็นนักสู้เพื่อประชาชนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยแม้แต่น้อย นี่แหละพี่น้องครับนักสู้ตัวจริง เราจะมีวีรสตรีเกิดขึ้นในประเทศไทยเรามีคนเก่งคนกล้าเกิดขึ้นในประเทศไทยมากมายแต่คราวนี้เราจะมีสตรีเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทยครับพี่น้อง พี่น้องชาวบ้านโป่งให้กำลังใจไหมครับ ถ้างั้นขอเสียงโห่ร้องดังๆดังๆครับพี่น้อง เบอร์อะไรพี่น้อง พรรคเบอร์อะไร คนเบอร์อะไร คราวนี้ผู้หญิงจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยใช่ไหมพี่น้อง แล้วคนราชบุรียืนยันไหมครับว่าคราวนี้จะเอาสุภาพสตรีชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับ เหนื่อยไม่มีคำว่าเหนื่อย ต่อสู้เพื่อประชาชนทุกวันยืนหยัดที่จะไปพบพี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านทุกที่ทุกจังหวัดยืนยันที่จะเอานโยบายดีๆของพรรคเพื่อไทยมาให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ นะครับนี่แหละ ผู้หญิงเก่งผู้หญิงกล้า ของประเทศไทยวันนี้ คนไทย ยังมีความหวังวันนี้คนไทยยังต้องการผู้หญิงคนนี้มาปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับประเทศไทยมาปลดเปลื้องความทุกข์ให้กับคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องที่เคารพครับ กำลังใจที่พี่น้องประชาชนชาวราชบุรี จะมอบให้กับว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยคือกำลังใจที่พี่น้องไปลงเลือกตั้งไปกาเบอร์หนึ่งทั้งคนทั้งพรรคเบอร์หนึ่งเท่านั้นครับพี่น้องครับ และนี่คือผู้หญิงเก่งผู้หญิงกล้าของเราครับพี่น้องขอเสียงปรบมือดังๆและเสียงหัวเราะดังๆอีกครั้งหนึ่งพี่น้องดังๆพี่น้องครับดังๆให้กับนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทย เห็นไหมครับพี่น้องครับ คุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้จักว่าเหน็ดเหนื่อยถึงแม้ว่าจะเดินทางวันละหลายหลายที่หลายทางก็ตามและไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดๆที่ฝ่ายตรงข้ามโขมมาเคนกันมาเธอก็จะมีกำลังใจต่อสู้ตลอดไปให้กำลังใจเธออีกครั้งหนึ่งว่าที่นายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศไทยครับพี่น้องครับขอเสียงดังๆครับพี่น้องครับ ดังๆดังๆครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับและบุคคลต่อไปนี้สิครับ ที่ยืนหยัด